อ่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะทุกคนค่ะอ่ะต่อกันนะคะ ที่มาของเกาะหม้อนะคะ กับคุณลุงทนของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับเอาโตนะครับอ่าด้วยด้วยสภาพพื้นที่ที่นี่ของหม้อเมื่อก่อนนั้นก็มีอ่ามีทรัพยากรมากมายด้วยหอยตลับ ที่ต่างคนต่างมาหาและพาแทบจะไม่หมดนะครับพาได้แค่พาไหวเท่านั้น
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มีการรับซื้อ อ่ารับซื้อเรื่องเรื่อง เรื่องหอยตลับนั่นแหละครับ ไม่รู้เขาไปทำหอยทอดว่าหอยอะไรตอนนั้น อ่าถังละสิบบาทก็มีการ หากินกันเยอะแยะลากขาย ขายจนจนแทบจะหมดนะครับ
อืม
ถึงมาตอนนี้ก็ด้วยสภาพ อย่างที่เป็นอยู่ต้องมีคนมาหาอยู่แต่ว่า ได้น้อย ได้คนละประมาณสามโลห้าโล เพราะด้วยธรรมชาติที่ว่า มันเปลี่ยนไปทรัพยากรมันก็น้อยลง คนมันก็เยอะขึ้น แต่คงความสมบูรณ์ไว้ด้วยด้านป่าชายเลนอะไรสมบูรณ์ด้วย การอนุรักษ์ของชุมชนและก็พื้นที่ ด้วย ด้วยช่วยกันรักษา ไม่ไม่ล้มป่าชายเลนที่มีอยู่ เลยคงสภาพพื้นที่ไว้มากมาย แล้วก็เป็นที่อาศัยของ ปลา ไม่ว่าปลากระพงขาวปลากระพงแดง แล้วก็ ปลาเก๋าปลาหลายๆชนิดได้มาวางไข่เพราะว่าเป็น เป็นทะเลชายฝั่งไม่ไม่ใช่ทะเลที่ว่าว่างไกลอะไรมากมาย เป็นที่วางไข่ของสัตว์นานาชนิด อันทีหลังต้องต้องมาช่วงหัวค่ำ ถ้ามาหัวค่ำแล้ว
อืม
มีการหากุ้ง
อื
ครอบด้วยมือ
ม
คนหนึ่งได้เยอะอยู่บนบนชายหาดบนหัวหาดนั่นแหละ
มันมันคือกุ้งอะไรอะครับพอ
เป็นเป็นกุ้งกุ้งขาวนี่แหละกุ้งขาว
โอ้
คนละเป็นสองโล
โอ้
อ๋อใช้วิธีการครอบใช่ไหมพ่อ
อ่า ครอบอย่างเดียวไม่มีการลากไม่ไม่ใช้เครื่องทุ่นแรง
คือครอบจับทีละตัวทีละตัวน้องพี
เป็นเป็น
อืม
เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ประมงด้วย ทางเจ้าหน้าที่ประมงเมื่อก่อนนั้น เขาก็ได้มาดูแลในเรื่องการทำอาชีพของชุมชนนั่นแหละ แต่คนชุมชนที่นี่ก็ได้
อืม
เคารพกติกา ของซึ่งกันและกันนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ว่าบ้านทุ่งสาครหมู่ที่สี่ของเราเป็น ตำบลอำเภอหนองทองนี้เป็นที่น่าอยู่ หรือว่าเป็นที่พอใจของชุมชน ประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะ
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยนะคะคุณ คุณพ่อคุณพ่อขายแมลงภู่ด้วยนะคะ
หอยหอย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปา
เออหอยหอย <laughs> น้องหอยแมลงภู่
อ่ะอยากไปที่
เดี๋ยว
นะคะตัวโตมาก
กระชัง
ใช่
เดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปดูกระชังที่คุณพ่อเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็มีหอยนางรมด้วยนะคะแล้วมีผักพื้นบ้านที่ชื่อว่ายอดเขียงนะคะไม่ทราบว่าทุกคนเคยรับประทานกันหรือเปล่าจะบอกว่าผัดไข่หรือว่าต้มกะทิคืออร่อยมากนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะเป็น
มีกิ่งชำด้วย
มีกิ่งชำด้วยนะคะจะจะเอาไปปลูกนะคะอ่า
ใช่
ด้วยด้วยกระจังหอยก็เหมือนกันที่นี่เป็นที่ว่างเปล่าเราก็เคยคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้ให้มันสร้างรายได้ให้ขึ้นกับในครัวเรือนในชุมชน
อืม
ก็เลยครั้งแรกก็เอาหอยแมลงภู่มาจาก ชุมพรน้อยหนึ่ง แต่ด้วยความที่เราไม่เข้าใจเอามาเลี้ยงปั๊บก็มันมันตายไปหมดเหลือแค่สองพันกว่าบาท ลงทุนไปสองหมื่นกว่าบาทก็ไม่เป็นไรเลยเลยเหลือลงใหม่
อ๋อ
หลังจากนั้นก็เอาเอาความรู้มาปรับใช้ เลยก็ได้ผลอย่างทุกวันแล้วก็ได้เป็นกลุ่มกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพบ้านทุ่งสาคร
อืม อืม
อ่าแล้วก็มาการในการเลี้ยงหอยแมลงภู่ ประมาณนั้น แล้วก็ตอนนี้เราก็จะไปดูจังหอยกันไปดูหอยกันว่า
อืม
มีมีหอยตัวขนาดไหนและมีแบบไหน
อ่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นจังนี้ก่อนได้ไหม
ได้
ครั้ง
จัง
ค่ะ
นี้เหรอวะ
จังกลางหน้าเลย
ครั้งนี้เหรอ
อันนี้นะคะชังตรงนี้นะคะ
อ่าเราไปจังที่สามกัน
อ่าชังที่สามนะคะ
อ่าไปจังที่สาม
ไปดูการขึ้นหน่อย นี่เครื่องบินเครื่องบินมาแล้วแล้วนะคะ
มันบินโบยพี่อ้อ
โอ้นี่สามจีละเรา
ถูกถูก ถูกไอ้นั่นเลยอ่ะถูกไฟเลยมันจะบินผ่าน
มันจะมันจะเก๋มาแล้ว
เออ ถ้าถ้าสมมติสัญญาณตัดไปเนี่ยบางทีเครื่องบินบินผ่านตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันใกล้สนามบินกระบี่นะคะก็เลยบางทีสัญญาณอาจจะตัดไป
ถูกย่อเลย มันเป็น มันเป็นช่องการบินพอดี
ช่วงการบินบริอยู่ต้นตรงนี้หมดเลย
เออช่องการบิน อ๋ออ๋อน้องวาเรียว
มันเลี้ยวหัวไง
เวลาเวลาเราโยบนเครื่องซึ่งเรามองลงมาน้องว่ามันตรงไหนสักที่
ใช่ มันจะมาอยู่ต้นนี้หมดเลย
อ๋อ เพื่อนๆเวลาถ้ามากระบี่นะคะมองลงไปด้านล่างมันจะแบบเหมือนป่าโค้งกลางที่เยอะๆอะค่ะที่เป็นโค้งหลายโค้งอะค่ะคือตรงตำ
ทางนี้
ใหญ่เหมือนกัน อ่าเราจะขึ้นให้หน่อยหนึ่ง ยุบเดี๋ยวก่อนจับไว้
เอาให้อีกขึ้นมา
นี่กระจังหอยก็ประมาณนี้
อ่า
อืม ขึ้นไปลูกตามสบายเลย
ตื่นเต้นจังอ่ะพี่เป็ดตื้อตัวรับตี
ได้เอาเดี๋ยวดูน้องบีนะคะ น้องบีกำลังขึ้นว้าย
โอ้ย น้องว่าน้องเยอะตรงนี้วะ
มา
น้อง
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปตรงกระดานนะบี
ขึ้นไปแล้ว เออยังไม่กลุ่มว่าอันอย่างมันมาเยอะนะครับไปไว้เลย
กล้ามไปตายไปปื้อ
เอออย่างมันมาเยอะ
อย่างเหมือนในตุ้งพลาสติกนี่ใช่ไหมคะ
มามาอย่างมันด้านไปเลย
อ๋อบนดาน
เออบนไม้ก็ได้มาที่หนูกุ้งไปเออไม่ซ่าเห็นไหม
เออเอา
อ่าเห็นไหม
อ๋อ
ความหนักแน่นไม่ต้องกลัวพวกนี้รับน้ำหนักได้เป็น
ฟาร์มหอยแมลงภู่นะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปทางไหนดีคะ
ไม่นะหนุ่ยเล่กันได้เดินได้เม็ดเลยต่างกันดังแก้นไม้ นี่โอ้ยจะเป็นพวงพวงนี้มัน
อืมมาค่ะพี่เพชร
นี่
พอท้านี่พอท้าโพเรือหรือยัง
ค่อยๆนะ
มาน้ำขึ้นกัน
อ่านี่นะคะ
นี่โอ้ยประมาณนี้ นี่เราไม่ได้หนวดที่นะแต่ตัวตัวเนี้ยประมาณยี่สิบ แย่ประมาณยี่สิบกว่าตัวต่อกิโลเอง
ยี่สิบกว่าตัวต่อกิโลนะคะอันนี้จะเป็นยังไซส์ไซส์ที่เขาเรียกว่าไซส์กลางๆไซส์เล็กอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่า แก ใกล้ๆเนี่ยแต่ว่าจ่ายได้เนี่ยมันเยอะเลยแต่ว่าตั้งว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจังหวะนี้โอ้ยช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ออกสู่ตลาดเลย
โอ้
นี่ประมาณนี้
อือหือ อันนี้เราใช้เวลานานแค่ไหนเราใช้เวลานานแค่ไหนอะคะ
ปีกว่าปีกว่าอันนี้โอ้ยโอ้ยตกลงปีกว่าแล้ว
ปีกว่า อ๋ออันนี้คือปีกว่า
ครับ
แล้วแล้วแต่ว่าพอเอาไปวันก่อนแต่ว่าตัวเท้าทำมันนะคะ
ไอ้นั่นไอ้นั่นบางทีคางอยู่เป็นปีสองปี
อ๋อ
นี่นี่แต่โอ้ยปีกว่าตรงประมาณนี้มันใหญ่สุดแล้วเนี่ย
ลงมันมันลง
โอ
ยี่สิบกว่าตัวนี่ใหญ่สุดแล้ว
้
จริงๆก็คือกี่เดือนนะพ่อกินได้
ที่จริงมันมันไม่เกินแปดเดือน
อ่า
ไม่เกินแปดเดือน
แต่เดือนก็กินได้แต่บางทีก็หลงอยู่บ้าง
มันมีความเสียวตกอยู่นะคะ
แต่
อ่าโอ้
สนใจจะกินหอยก็มาได้นะ
สนใจจะกินหอยสดๆก็มาได้ที่นี่นะคะ ทุ่งสาครนะคะ
อืม
เกาะหม้อนะคะ พ่อทนของเรา ดูค่ะ อันนี้คืออายุ
ปีประมาณปีประมาณปีสองเดือน
ปี ปีสองเดือน แล้วปกติหอยมันกินอะไรอะคะ
โอ้หอยนี่กินอาหารธรรมชาติคือเป็นต้น
แพลงก์ตอน อืม
อ่าโดยด้วยการลดต้นทุนของการเลี้ยงหอยอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องดีว่าเราไม่ต้องมีค่าอาหารอ่าทุกวันนี้ประสบปัญหาในเรื่อง อ่าทุกคนถ้าเลี้ยงเลี้ยงของหรือว่าสร้างอะไรก็ จะมีปัญหาในเรื่องลดเรื่องต้นทุนค่าอาหาร
อ
แต่หอยแมืลงภู่ไม่ต้อง
ม อืม
ด้วยความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่นี่
อืม
เป็นต้นที่สมบูรณ์มากโดยไม่มีชุมชนด้วย ถ้าฝั่งฝั่งฝานี่จะเป็นบ้านคลองปีหลาแล้วมามันจบอยู่ที่นี่
อ๋อ
อีกฝั่งซ้ายก็เป็นคลองท่าเรือหรือคลองบางพึ่ง ถ้าจริงๆแล้วก็โรงแรมนักสาวารี น้ำพุร้อน
อืม
นั่นคือเป็นยอดของคลองบางพึ่ง
อืม
นี่ประมาณนี้
อ๋อ มันเป็น
ตัวหอย
มันเป็นน้ำคลองนี่นะพอนะที่ว่าไล่มาบรรจบลงเล่
ใช่ใช่มีมีน้ำ
ตึ้งตึ้งไอ้นั่นนะคะไอ้ที่ที่ที่เขาเรียกได้ห้วยน้ำข้าวอะได้นะคะ มันจะมีเล่อยู่กันอีกเล่นึง
ห้วยน้ำข้าวของถมนู้น
มันมัน
ขาย
ก็คือไล่มา
แต่ถ้าเดี๋ยวออกไปได้นะแต่ว่ามันเกลือเยอะได้
ไปได้แต่ต้องอม
อ๋อ
อืม
อมไปทางของถม
โม่ปลากงกลางไงของเขาคน
อืม
ต้องก้าวทางของถม
แล้วมีแบบพอเลี้ยงถึงมันตายไหมเดี๋ยวคะบอกด้วยว่า อัน
ตายก็มีเลย
ตายตายวันก่อนตายหมดครั้งหนึ่งแล้วด้วยด้วยที่เราไม่เข้าใจเราสั่งมาเจอพายุมังคุดถ้าจำจำไม่ผิดนะ
ฝน
อืม
นะ
ตกหนักไงช่วงนั้นอ่ะ
สามปีหรือสี่ปีที่ผ่านมาผ่านมานั่นแหละ
น้ำจืดมันลงทะเล
พายุมังคุดมาลงปั๊บน้ำน้ำไม่ขึ้นพอดีน้ำตายจังหวะ
น้ำนิ่ง
อ๋อ
หกค่ำเจ็ดค่ำนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็น้ำน้ำนิ่งอาจจะมีน้ำน้ำข้น
อืม
คนทั้งทั้งหมดเลย
อืม
แต่เกิดความเสียหายกันนั้นหมดทั้งทั้งกลุ่มเลย
แสดงว่ามันโยน้ำเค็มแล้วก็น้ำตรงเขื่อนไว้ไม่ให้หนิงปะนันใช่ไหมคะ
น้ำต้องเคลื่อนไหวเพราะมีเป็นต้นมามา
มามาหา
ใช่
<laughs> อ๋
เพราะว่ามีเป็นต้นมาจับ
อ
แล้วถ้าไม่ไม่มีน้ำไม่เคลื่อนไหวมันก็อยู่ไม่ได้
อ๋อ
เพราะเป็นต้นมันก็ต้องต้องมากับน้ำอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม นี่เยอะแยะ
โอ้เยอะมาก
ตามสายเชือกนี้คือหอยทั้งหมดเลย
อันนี้คือหอยหมดเลยนะคะ
หอยทั้งหมด
อ่า ใครสนใจสั่งได้นะคะ สั่งได้นะคะ หรือว่ามาทานสดๆที่นี่ได้เลยนะคะ อ่า
ราร่าจังแต่ว่า
<laughs> สวยอะคะ พระอาทิตย์สวยมาก
อืมเดี๋ยวปรับปรุงผมนุ่นนุ่น โอเคนี่
อ่ะ
เราขึ้นเรือได้ยัง
ขึ้นได้แล้วค่ะ
ขึ้นเรือเราไปต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปดูหอยนางรมหรือว่าไปไหนหอยนางรม
ไปดูหอยนางรมกันดีกว่าค่ะพี่เพชรคะ
ไม่รู้อยู่ไหนหมดแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อ่ะ
ดูดิ
มันตื่นเต้นนะคะ
โอ้เดี๋ยวดิ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยหอยลงน้ำคน
<laughs> โรนนักเดียวนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาก
อันนี้หอยนะคะ
ต่อเดี๋ยวไปค่ะ
เดี๋ยวตากแดดมันก็เรียบร้อย
อุ้ยระวังนะ
โอ้ระวังนะคะ อืมอือหือ
อยู่เองไหม อยู่ใกล้หน่อยแล้วยิ้มก็
เอ้ยยา
จังงูอ่ะ มากขึ้น
โอ้ อุ้ย นะคะเราต้องระมัดระ
ลูกต่างต่างหัวมาเยอะแยะเลยเหรอ
วัง
สบายเลย จ้ามาเล่ละคน
ดาว
หนุ่ยเออหนุ่ยต้องโงก้านรูเรือกันมัน
สั่งห้ากิโลพร้อมพร้อมส่งไหมคะคุณความฝันค่ะ
มีอยู่ค่ะแต่ว่าต้องไปทำเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันค่ะไปทำงานไม่ทันนะคะ ถ้าทำเองนี่คือแกะแกะเชื้อนั่นโอเหรอคะ
แกะเชื้อที่ทานนวดนวดแบบนี้แบบ
แกะแกะตัวหอยออกแล้วก็ฟัดเลย
ทำให้ให้มันขยับแล้วก็เอาเพเอาเพียงออก
อ๋อ
เราเมื่อติดป่าใกล้
อ๋อ
แกะ
ทำไมห้อยมันรุดออกจากพวงอะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยค่าหรือว่าค่ามาเอาตอนเย็นดีวะพี่
ได้เพ่มาฟิตเนสแล้วไหม
เออ มาเลย <laughs> เดี๋ยวนี้เราออกกำลังกายฟิตเนสกันนะคะว้าวอ้วนน้ำหนักขึ้นไม่ไหวแล้วค่ะแอดอืมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะสวยมากแสงกระทบกับน้ำนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูหอยนางรมกันนะคะแต่คุณพ่อบอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะคะตอนนี้
หาเจอไหมไม่รู้
หาเจอไหมไม่รู้วันนี้เราจะได้เจอหอยนางรมไหมนะคะมาดูกันมาลุ้นกันอยู่ที่เกาะหม้อกระบี่นะคะอยู่ที่ทุ่งสาครค่ะเป็น เรียกว่าซูนอะไรนะคะ
ศูนย์การเรียนรู้
ศูนย์เครือข่าย
อะไร
การเรียนรู้ด้านประมง
อ๋อ อ๋อส่วน
และเลี้ยงสัตว์น้ำ
อ่า
ถ้าจะมาเที่ยวที่นี่บอกว่ามาที่บ้านหมื่นดาว
บ้านหมื่นดาวทุ่งสาครนะคะ
ใช่ใช่
คุณลุงทนนะคะ ถ้าจะมาเที่ยวมาได้เลย
จะมาพายเรือก็ได้เอาเรือไปเลยมาตก
มาพายเรือก็ได้นะคะเอาเรือไปเลยนะคะ
นั่นแหละ
คุณลุงบอก
ตกปลาก็ได้
เออตกปลาหากุ้งหาหอยแต่ว่าก่อนมาต้อง inbox มาก่อนนะคะ inbox มาทางช่องทางนี้ก็ได้ค่ะทางเพจชีวิตได้เลยแล้วก็เดี๋ยวน้องแอดแจ้งจัดการให้นะคะ
มีมีเพจด้วยมีอ่ะ
อ๋อเออโอเคโอเคมีเพจด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะอ่ะเพจชื่อฟาร์มหอยแมลงภู่ลุงทนณบ้านหมื่นดาวนะคะผู้ติดตามเยอะมากนะคะห้าร้อยเก้าสิบสองคนนะคะจะบอกว่าคุณลุงคุณลุงทนของเราเนี่ยเก่งมากนะคะด้านการ ก็เรียกอะไรนะ
นั่นกัน
เก่งอ่ะเออน้องแอดแอดมินก็เป็น เอฟ ซี คุณลุงอยู่นะคะ อ่ะ
ตอนนี้เรา
ต้องไปดูคลิปที่คุณลุงพาเที่ยวแบบวิถีชาวบ้านนะคะ
ตอนนี้เราถึงแล้ว
คือมันเป็นวิถีชาวบ้านจริงๆ
ตอนเราถึงแล้วแต่ว่า
อ่ะ เราเราถึงแล้วแต่เราต้องหา
ต้องหาเหลี่ยมก่อน
ต้องหาก่อนนะคะ
เรือเราไม่กระพริก
หรือว่าหน่วยให้พอขึ้นไปดีตึงหน่วย
เดียว
เรือไปไปตรงนู้นมาเท้า
ซูมจะตรงนี้วะ
ฮะ
เรือไปตรงนี้ตรงนี้ไหม
มาขึ้นตรงนี้
นี่ตรงนี้ไหม
มาขึ้นตรงนี้
ทำไมไอ้นี่มันติดไม้นี่แล้ว
ขึ้นมาต่างตูนี่
เออ <laughs> นี่นี่
นี่
มันดีมันขึ้นปลือ
อ่า
บิโยบิโยบนเรือได้ไหม
ไปท่าวิมันขึ้นยาว
นี่ยางมาเลย
เออได้ได้เอาไปแปดไปแปดตื้อตื้อ
มีนี่
เอาเดี๋ยวจำไว้ให้เอาไป
นี่ตรงนี้ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวก่อนอ่า
<laughs>
ไปเร็ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไปละเรื่องมันก็
ตุ๊ก
ใช่ตูดวีตอนนี้
ตื่นเต้นเยอะเหมือนกันนะ
อืม
อุ้ยอุ้ย
อย่างนี้เลยบายบาย
อ่าโอ
ได้ค่ะ
แจ้งเพลง
เคมีสะพาน
อืม
เอาเอาเอา
ไงมัน
เออ
อ่า
ถึงเอาเดี๋ยวจะไปปื้มเอาทางนี้นะ
ตื่นเต้นเยอะเหมือนกันนะ
ไม่อย่างนี้เลยอย่า
ได้ค่ะ
อย่าไปอย่างเรานี่
พอถ้าเอาคลองไปไปเอาคลองเรือไปยัง
เออ
บอกไม่เอามาแล้ว
ตึงว่ะการเราการทำชาวประมงนี่เราต้องเรียนรู้เรื่องทักษะการทรงทัวตัวนะคะทุกคนค่ะทรง <laughs> เหมือนได้ฝึกทักษะนะคะ
ตอนนี้เรามาดูหอยนางรมก่อนอยู่ตรงไหนแล้ว
อุ้ยอุ้ยหอยนางรมนะคะหอยนางรม
อันนี้มันจะ แมงภู่ทั้งนั้นเลย
อุ้ย ใครอยากซื้อหอยโอ
นี่ นี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก อืม
นี่ค่ะทุกคนหอยนางรมหอยนางรมของ อ่า
ของอะไร
ของอะไร
ของเนี้ย
<laughs> ก็มันเป็นสายพันธุ์ได้อะคะ
กะกะของที่นี่เลยนี่
อ๋อของทุ่งสาครบ้านลุงทนของเรานะคะอู้ตัวตัวย่อยนะ
ใช่ที่มันติดอยู่กับห้วยเลย
อยู่อยู่กับห่วงไว้นะหมดแล้วนะ
นี่
โอ้ แล้วน้องจำได้วันนั้นปีเป็ดบอกว่าเพิ่งลงห้อยนี่มันตัวใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ใส่ยัยอยู่เหลือกันนะปะตอนนะ
นี่
อู้ทุกคนค่ะมันใหญ่มากเท่าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอ่ะ
นี่
อืม อู้
นี่หอยนางรม
โอ้โห
ดูสิ อุ้ยตัวนี้ตายแล้ว
อุ้ยตัวนี้โดนกินแล้ว
ตายแล้วตัวนี้
อืม <coughs> เชื่อได้แล้วนะ
ตัวใหญ่ด้วย
ดูสิคะ ทุกคนค่ะเท่าฝ่ามือเลยนะคะสั่งซื้อได้นะคะสั่งได้เลยนะคะ
สั่งอะไรอะสั่งเลยก็ไปกินเลยมากินที่นี่
ดูดิ ตัวใหญ่มากอ๋อมากินที่นี่คุณพ่อบอกว่าเอ่อมากินที่นี่จะได้สดสดกินบนแพกันไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือแพหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน
มีห้อยอยู่เยอะด้วยห้อยตักปีนะ
อืม
นี่
โอ้โหไอตัวนั้นใหญ่มาก
นี่เดี๋ยวไอ้นางรม นี่มันทำตาจะตายไม่มา
อืม แล้วแล้วการเลี้ยงหอยนางรมเนี่ยมันนานแค่ไหนอะคะพอ
นี่หอยนางรม หอยนางรมใช้เวลานาน
อ๋
ว่าปีกว่าๆเหมือนกัน
อ อ๋อปีปากกว่าแต่ว่ามันตัวใหญ่อะนะน้องวะเนาะ
ตัวย่อย
ใหญ่กว่ามืออีกค่ะอ้า อู้ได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 ้ค่ะ
อืม
อืม
นี่หมอเป็ดจงมาแล้วนี่นี่
อ๋อพี่แม่จ้องเลยจ้องไว้กัน
นี่หอยนางรม
อืม
แต่ไม่เยอะอ้อยนางรมไม่เยอะอ้อยอ้อยแมงกูเยอะ
อืม
นี่มันแมงปีอ้อยอ้อยแมงกูปีมีมันแน่นหมดแล้วนี่ แน่นจนไม่รู้ป่าไปไหนเลย
นี่ถึงพอเก็บค่าอีกทีต่อใดอะคะ
อ้อยอ้อยนี่แมงกูใช่ไหม
มัน
อ้อยแมงกูนี่
ใกล้ได้เรียนไม่ใกล้เรื่อยๆเลย
เขาตั้งเลยเลย
น้องน้องเอาสักห้าโลกันที่ตา
เอาต่อเลย
เอาก่อยข้าวมาเอาวันหยินก็ได้นะ หรือว่าเป็นปืนดีพี่เป็ด
ยกไปเลยกันนะ
เอาไปเลยก็ได้เออ
ได้เอาไปเลยขึ้นไปเลยไปได้ เอามาใส่เรือ ไม่เอาไหนเดียวใช่ไหม ความคิดคือไม่เอาไหนเดียวใช่ไหม
<laughs>
ถ้ามีมาก
หรือว่าเอาเตะบ้านก็ได้เบอร์เตะบ้านก็ยังยังเลยเบอร์
ที่บ้านแม่นวดไหมแม่มาไหม
ไม่นะแม่ไม่มา
ในตัวแม่ไอ้จำไว้ที่บ้านไหมหนูเอาไปไหนมาลูก
เอาไปต้มกินเนี่ยค่ะ
เอาได้เอาไปบ้านเลย
เออ
ให้แม่นวดให้
หิว
มันมัน
เดี๋ยวโทรมา
อืม
ที่บ้านนั้นได้สักห้าโลเหรอ
ไม่หรือหรือว่าถ้าไม่นั้นเดี๋ยวน้องเอาพวงนั้นก่อยไปทำเองก็ได้เพื่อแม่เหมือนวัวลาวตัวเดียว
เออ ได้
ถึงกับก่อยเอาเชือกมาให้
ไม่ จูไม่เลยไม่เชื่อ
เดี๋ยว
เฉย
ทิ้งไปนี่
อืม
แต่ว่าแม่นวดแป๊บเดียว
ไม่เห็นดูแม่พอแม่สาวสาวสาวเพื่อว่าเดี๋ยวยินปูนเกลือลาว
นี่ดูสินี่
เดี๋ยวหมุนวะ
นี่
โอ้
เดี๋ยวพวงแค่หน่อยอันนี้
ไฮยาลังกา
โอ้ระวังก่อนนะ
มันใหญ่เกิน
ใหญ่มากทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บหอยนะคะเก็บหอยแมงภู่นะคะ ที่บ้านหมื่นดาวทุ่งสาครค่ะกับลุงทนนะคะสามารถติดตามเพจได้นะคะเพจหรือว่าใครจะสั่งซื้อทางทางเพจได้เลยนะคะเชื่อได้นะคะเพจ
ฟาร์มหอยแมลงภู่ลุงทน
อ่า
ณบ้านหมื่นดาว
อ่านะคะ มากินสดๆที่นี่ได้เลยนะคะ เอ้านี่
ตามมาตั้งไงจีได้
วิถีชาวบ้านจริงๆนะคะเครื่องเครื่องบินตีมาแหละเรา
เอ๊ะตัวตัวตัวนี้
ซ้ำจีแหละเรา อืมโอ้ตัวใหญ่มาก
ตั้งนั้นเลย
ใช่เรือไปเลย
เอาไปกันนะ
อืม
ใช่
ได้ไหมเอามาส่งมา
เดี๋ยวผมทำเอง
เดี๋ยวน้องว่าเก็บไอ้นี่ก่อนดีไหมเก็บ
เดี๋ยวหน่อยจะพลัดลง
น้องกัน การเซี่ยวกันเรื่องการเกลื่อนไว้บนน้ำนี่
ใช่ เอาได้
อ่า
นี่ถึงเวลาจะไปทำงานเลยไหม
ใกล้แล้วนะคุณพ่อ
จะเดินไปก่อนไหมไม่เดินเลยใช่ไหม
ไว้เดี๋ยวข่อยมาวันหลังล่ะว่ามาหากุ้งหัวคำ
ใช่ใช่ใช่ ไม่
ทุกคนค่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะสนใจหากุ้งตอนดึกกันนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเรามากันวันหลังอีกนะคะกับคุณลุงทนนะคะบ้านหมื่นดาวของเรานะคะ
เดี๋ยวเราจะไปโลกกุ้ง
เราจะไปโหลกกุ้งกันนะคะโหลกกุ้งก็คือการไปหากุ้งโดยใช้ไฟส่อง
ไปส่ง
ประมาณใช่ไหมคะอ่า
ตีตาแดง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 
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเอาอ่าหอยนางรมกลับเข้าที่ก่อนนะคะ
โอเค
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยมากค่ะพระอาทิตย์ดวงใหญ่มากเห็นไหมคะ ทุ่งสาครกระบี่นะคะ
อืม
ไปดิ
พ่อเราเอา
ทุ่งสาครกระบี่
เอาอวนลงข้างหลังหมดเลยน
ไม่
เดี๋ยวช่วยมานะ
ไม่ที่
อย่างนั้นก็อย่างนั้นสักที
เออตัวนะ
ตัวใหญ่มากเดี๋ยวน้องขึ้นไปให้ก่อนนะดูตัวดิ
น้องขึ้นทางนี้ก่อนดูขึ้นไปเรือก่อนเลย
ได้ ปีเป็ดปีเป็ดเออฟ้าลาตา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอุ้ยปีเป็ดระวัง
คุย
เป็ดอย่าไปยางมันเหลือนไหมนั่นไม่ใจเลยปุ๊ ไป ไปเป็ดไป
เดี๋ยวเลย
นู่นอย่าไปยางไอ้ตีไม้ไม่ได้ปุ๊นี่ไปยางไม้นี่ ไว้นี่นี่นี่ บอกว่าได้ปลัดมึงอย่าไปยางไม้นี่เหลือเลย
นี่เรา
แต่นี้ได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจับตัวทับไม้ก่อน
ขึ้นแล้วนะ
เออไว้ได้
เดี๋ยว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 น้องต่อยล่างไง
ไม่เพิ่งอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อหนังนี่เหรอคะ โอ้
นี่
เออเออเออ ใช่ค่ะดวงอาทิตย์ขึ้นสวยมากนะคะ นี
เอ๊ะ
่
ไหนๆเราก็มาแล้วเราหอยนี่ไปเจอกันเลย
อ่าเรา
ได้โลนี่
หอย
เอามาดูนะ
ยุมา
เราถ้าหมอตัวหมดหนูคุณเสียป่ะ
ห่วงเดียวเนี่ย
อืม
อึ๊บ
อึ๊บ ตุ่ม
โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันเลยนะ เป็นคนเล่นะโอ้ยไฟอยู่ไหน
มาวิ่งเต้นไง
ลืมไม่ไฟไปไหนเลย
ลืมไม่บายแล้วนะคะเรา
ไป ไถนาลืมควายเลยนี่ บุ๊บ
โอ้ถ้าถ้าคุณพ่อพายเรือเท่มากเห็นไหมคะ
เท่จริงๆเลย
เท่จริง
นี่เราจะพายเรือ มีที่ปักหนังกินน้อยด้วยนั่นน่ะแต่บ้านนั่นเอง
อ่านี่นะคะถ้าเอาหอยจากกระชังตรงนี้ไปทำไปปรุงแล้วก็สามารถนั่งกินตรงนั้นได้เลยนะคะชมแสงชมธรรมชาตินะคะ
ใช่
อืมวิถีชาวบ้านจริงๆค่ะถ้าแบบอยากพักผ่อนแบบแนวทางเขาเรียกไงคะตามธรรมชาติวิถีธรรมชาติวิถีวิถีชาวบ้านนะคะมาได้นะคะมาได้ที่นี่เลย อืม
แล้วมีมีขึ้นไนั้นไปใต้แต่เดี๋ยวว่าที่ปักที่หนังกินได้ได้
อ่า
ที่เขามาไม่รู้มาหนังตรงไหน
แมวอ่ะแมวใคร
อันนี้ถ้าน้ำขึ้นนะคะมันจะขึ้นสูงถึงถึงคานตรงนั้นเลยนะคะแต่ตอนนี้น้ำลงค่ะ
ขึ้นถึงขึ้นถึงพื้นไหมวะเท่า
ฮะ
ขึ้นถึงพื้นบ้านไหมเหมือนเป็นรอย
ตึงเลย
ถึงเหรอ แสดงว่าน้ำมันใหญ่มาก
อืมลึกนะ
อืม
จริง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่า
เอาตอนนี้เราก็ถึงที่สถานที่แล้วเรากลับขึ้นบ้าน
<laughs>
เอาเป็นเอา บับเดินมาเลย
เป็นแบบไงว่าโทรศัพท์แล้ว
ตอนนี้เราเป็นถึงเป็นที่เรียบร้อย
อ่า
เราไอ้ทำเป็นหมอเรือไว้ก่อน อืม
อืม โอเคขอบคุณค่ะ อ่าเอาหอยทำเป็นสมอเรือ
อืมเดี๋ยวเรา
เพราะมันหอยมันหนักนะคะ <laughs> เพื่อไม่
ไว้นะ
หนักจริงๆค่ะตัวหนึ่งขนาดเท่าฝ่ามือเลยนะคะหอยตัวโต
ไปเราไปดูบ้านๆกันไปกินกาแฟกัน
ๆไอ้นี่น้องช่วยตื้อขึ้นไปข้างบนก่อนไหมหรือว่า
ไม่ มาสมมติเรือแกนี่ก่อน
อ๋อ เราเดินไปกับตมนะคะ อุ้ยพี่เฟรดขอบคุณค่ะ ถ้า เพื่อนๆกรุงเทพหรือว่าชาวต่างจังหวัดนะคะอยากจะมาเที่ยวกระบี่แบบวิถีชาวบ้านชาวบ้านนะคะก็มาได้ที่นี่นะคะเที่ยววิถีชาวบ้านหนูรู้สึกว่ามันธรรมชาติแล้วมันโอเคอะค่ะมันสนุกนะคะ เหมือนมันได้ใช้ชีวิตจริงๆ
น้ำเหรอ
อยากกิน
น้อยเหรอ
ดูแสงสิคะ
โอ้ยนะโอ้ยนะลิงเลยว่า
อ๋อได้ไหม
ไม่ได้ปั่นซื้อ
แล้วมีเป็ดลายทุกคน เดี๋ยวน้องไฟล่าง อ่าเราขึ้นมาล้างเท้ากันนะคะ
แล้วไปเปิดน้ำมา
เนี่ยบังเอิญ
ลมพัดเย็นสบายค่ะไม่ร้อนเลย เมื่อกี้ตอนช่วงเช้าอะค่ะไปหาหอย
มาเราไปเพื่อนเรา
ไปหาหอยกันนะคะเมื่อช่วงเช้า
ว้าวเจ็ดเรามาปัดกิน
อ่า <laughs>
เอ๊ะที่มันต้องครบเครื่อง
เออ
มันต้องกินกันเลย
นะ
ใช่
อ่าวันวันนี้อ่ะอ่ามานอนบ้านพี่เพชรไงคะก็เลยก็เลยบอกชวนบอกพี่เพชรบอกว่าอยากให้คุณพ่อพาลงทะเลจังเลยนะคะก็เลยมากันโดยแบบไม่ได้เตรียมนัดหมายอะไรกันไว้นะคะ
มาเลยนี่สถานที่จริง
อ่า สถานที่จริงของจริงๆนะคะ
ตอนนี้ยก
อ่าอันนี้อวนที่เราใช้แบบหาปลานะคะหรือว่าทำ โยงหอยลงนะคะ อ่าแสงสวยมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะมีพื้นที่นั่งนะคะ อ่า แล้วก็มีบรรยากาศ มีโต๊ะนั่งทานนะคะมีห้องครัวอะไรพร้อมนะคะ อ่า ดูบรรยากาศนะคะอืม สวยมากนะคะ
ถ้าไปไหนไม่ได้นึกถึงตรงนี้เลย
เพื่อนๆสามารถ อ่าตรงนี้เลยค่ะป้าย
นี่ป้าย ใช่
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าทางการเกษตรศูนย์เครือข่ายด้านการประมงกิจกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำประมงชายฝั่งหอยแมลงภู่นะคะ ของคุณนายสุทนชัยมุตนะคะลุงทนของเรานั่นเองนะคะ แหม <laughs> นี่นะคะ ต้องเพื่อนเพื่อน
ลงทุนไม่ไหว
เพื่อนเพื่อนค่ะต้องไปติดตาม TikTok ของลุงทนนะคะชื่ออะไรคะจำได้ไหม
ว่า ติ๊กตอก
จำได้ไหม
ไม่รู้จะจำได้
จำไม่ได้นะคะคุณลุงจะพาเที่ยวแบบไปหาหอยหาปลาหาแมลงภู่อะไรอย่างเนี้ยค่ะน่ารักนะคะตลกดีนะคะเออ
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืม
มาที่นี่ถ้าไม่อร่อยจริงก็ไม่เก็บตังค์หอยมากินฟรีฟรีฟรี
ไอ้ยัย
ทำเองกินเอง
ทำเองกินเองนะคะ
สบาย
ลงไปหาเองด้วยนะคะเออได้
ใช่ หอยเยอะแยะ
ใครไม่เคยแบบ หาหอยในอะไรอย่างเนี้ยลองมาลองได้นะคะมาลองได้เลยแสงสวยมากนะคะ โอเคที่ไหนจ้าบรรยากาศดีจังอ่าที่ทุ่งสาครเกาะหม้อค่ะจังหวัดกระบี่นะคะที่ศูนย์การเรียนรู้ของคุณลุงทนนะคะอ่าเลี้ยงเพาะพันธุ์หอยแมลงภู่นะคะตรงนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะมาได้นะคะมาเที่ยวได้เลยนะคะถ้าจะมา log in มาอ่า walk in เอ้ยไม่ใช่ walk in อ่าบล็อกมาก่อนก็ได้ inbox มาก่อนก็ได้นะคะทางเพจชีวิตก็ได้ค่ะอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็เพจชื่ออะไรนะคะพี่เพชร
ฟาร์มหอยแมลงภู่ลุงพลณบ้านหมื่นดาว
นะคะตามวิถีชาวบ้านนะคะมากันได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่รับชมนะคะทั้งตอนไลฟ์แล้วก็หลังจากการดูไลฟ์จบไปนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยอ่ารอบ อี พี หน้าเนี่ยเราจะไปหากุ้งกันตอนดึกนะคะเราจะไปโหลกกุ้งนะคะโดยคุณพ่อทนนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะคะฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ